สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กับผมนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Exchange Center นะครับโชว์รูมรถยนต์มือสองนะครับ ที่ถนนกาญจนาบางใหญ่นนทบุรีนะครับวันนี้ตัวผมเองนะครับ มีรถกระบะนะครับ เป็นตัว Hilux Vigo นะครับ เป็น Vigo Champ นะครับ มีอยู่ สาม คันนะครับ เป็นหน้าแชมป์ทั้งหมดนะครับ มีมานำเสนอหรือว่ามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ จะมีรถอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับผมก็มาเริ่มกันเลยครับ คันแรกนะครับผมตัวนี้จะเป็น วีโก้นะครับตัว สองจุดห้า นะครับเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับราคาตั้งอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็บอกว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถกระบะพร้อมใช้งานที่ เป็นแบรนด์หลักเช่นของ Toyota นะครับผมก็แนะนำเลยพวกนี้นะครับใช้ไปอีกยาวๆได้เลยสบายเลยนะครับผ่อน rate ราคาผ่อนก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน ต้นๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ผมแนะนำเลยแล้วก็ ไมล์น้อยนะครับไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆนะครับตัวนี้ครับผมถึงคันที่สองนะครับคันที่สองก็เป็น ตัว Vigo สองจุดห้า อี นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับตัวนี้ตั้งราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้รายละเอียดราคาผ่อนก็จะถูกลงกว่าตัวนั้นหน่อยอ่าตัวนี้อาจจะทำหกสัก หกพัน ไปปลายได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้ไมล์ก็อยู่ประมาณแสนต้นๆเช่นกันนะครับก็สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานไปอีกยาวๆเช่นกันครับผมคันนี้ อ่ะมาถึงคันที่สามนะครับคันสุดท้ายของเรานะครับตัวนี้จะเป็น วีโก้นะครับตัว สองจุดห้า ตัวนี้จะเป็น ที อาร์ ดี นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับราคาตั้งอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเออคือต้องบอกว่าตัวนี้ พร้อมชุดแต่งนะครับสเกิร์ตเบาะ ที อาร์ ดี คือเป็น ที อาร์ ดี แท้โรงงานนะครับผมตัวนี้ผมแนะนำเลย สภาพยังสวยสมบูรณ์แล้วก็เป็นตัว ที อาร์ ดี ด้วยตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้ เรทราคาผ่อนก็ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเช่นกันนะครับ ก็ เห็นตัวรถไปแล้วนะครับมีอยู่สามตัวนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยเดี๋ยวติดต่อเข้ามาสอบถามได้รายละเอียดได้แต่ละคันได้เลยแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายผมจะมีรายละเอียดของโปรโมชั่นณตอนนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องรับประกันหลังการขายหรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นของทางไฟแนนซ์ณตอนนี้เดี๋ยวจะมี แนะนำนำเสนอให้ลูกค้าแบบละเอียดอีกทีนึงมาถึง ช่วงแนะนำโปรโมชั่นนะครับหรือว่าเป็นเกี่ยวกับรับประกันหลังการขายของทางร้านเรานะครับเริ่มจากเรื่องรับประกันหลังการขายนะครับตอนนี้เรามีแคมเปญใหม่ของการรับประกันนะครับก็คือการรับประกันสองปีนะครับหรือเครื่องเกียร์นะครับ สองหมื่น กิโลนะครับตัวนี้สองปีย้ำนะครับสองปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับพร้อมกับอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการนะครับทั้งหมดก็ตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจภายในปีนี้นะตัวนี้จะมีโปรโมชั่นตัวนี้รับเข้าไปแน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของขับฟรีเก้าสิบวันเช่นกันนะครับก็ ภายในปีนี้สิ้นปีนี้เหมือนกันนะครับสำหรับขับฟรี เก้าสิบ วัน ก็คือถ้าออกรถแล้วขับฟรีไปได้เลย สามสิบ วัน แต่มีข้อแม้ก็คือต้องเป็นของธนาคารธนชาตเท่านั้นนะครับ สอง อีกเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะครับ อันนี้ผมเรียนนำเสนอเลยลูกค้าตอนนี้ที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางเข้ามาตอนนี้ผมมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นถึงที่ได้นะครับ พร้อมไปส่งรถให้ถึงที่นะครับ แต่ถ้าสมมุติลูกค้าท่านใดที่เซ็นสัญญาไปแล้วรถผ่านอยากมารับรถที่ร้านเองก็ได้นะครับ ส่วนลูกค้าที่อยู่ไม่ไกลมากนะครับ ผมก็เรียนเชิญเข้ามาได้ที่ร้านนะครับ ตอนนี้เรามีแคมเปญดีๆ มีรับประกันหลังการขายดีๆเยอะมากนะครับก็พิกัดอยู่ที่ถนนกาญจนานะครับ บางใหญ่นนทบุรีนะครับ ก็ถ้าเป็นจุดสังเกตง่ายๆก็คือแถวๆเซ็นทรัลวิสเกตนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก่อนจากไปนะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ Exchange Center นะครับ วันนี้ขอบพระคุณครับ